การจะสำลิดผลเชิงประจักษ์ได้ เรื่องแรกก็คือเจ้าหน้าที่ของเราต้องเข้าใจวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ ซึ่งวันนี้เราก็มีการเสวนาทั้ง คณะกรรมการแหล่งน้ำและก็เจ้าหน้าที่ นะครับ ซึ่งเป้าหมายที่กำหนดไว้ที่สำคัญก็คือผลผลิตสัตว์น้ำเพิ่มขึ้น เพื่อบริโภคและลดรายจ่ายและสร้างรายได้ในครอบครัว แหล่งน้ำของท่านที่อยู่ในชุมชนนะครับ อาจจะ 30 ไร่ 40 ไร่ 20 ไร่ แหล่งน้ำแหล่งนี้ถ้าเราไม่บริหารจัดการ แหล่งน้ำเขาก็เป็นแหล่งน้ำเพื่อ อุปโภคบริโภค หรือเป็นแหล่งน้ำที่ใช้เป็นทั่วไป แต่ถ้าเราจัดการโดยใช้กระบวนการ ธนาคารสัตว์น้ำชุมชนเนี่ยเป้าของเราที่เพิ่มขึ้นจากแหล่งน้ำที่เขามีความเป้าหมายของเขาอยู่แล้ว ก็คือสิ่งที่สำคัญก็คือผลผลิตสัตว์น้ำ ที่จะได้ออกมาใช้ประโยชน์เพื่อบริโภคในชุมชนของท่าน ลดรายจ่ายสร้างรายได้ ซึ่งมันก็ต้องมาอยู่แล้วเมื่อเรามีสัตว์น้ำขึ้นรายจ่ายที่ เราจะต้องไป ซื้อหาสัตว์น้ำจากภายนอก หมูเห็ดเป็ดไก่ เราก็มีโปรตีนให้ท่านได้ทาน อันนี้คือเรื่องสำคัญ เรื่องที่สองคือส่งเสริมสนับสนุนให้ชุมชนมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงนะครับ ดังที่เรียนอยู่ 4 เรื่อง ร่วมคิดร่วมทำร่วม รับผลประโยชน์ร่วมติดตามประเมินผล ประเทศไทยเรามีงานวิจัยเยอะนะครับ ซึ่งเขาบอกประเทศไทยถ้า เล่นกีฬาเดี่ยวแล้วมักได้ผลชกมวยนี่เราดังนะ แต่พอเป็นทีมนี่เราไม่ค่อยสำเร็จ เขาเลยวิจัยมาว่าระดับความสำเร็จของประเทศไทยในการมีส่วนร่วมเนี่ย ผมเคยทำทีสิทธ์ทำปริญญานิพนธ์นะเรื่องภาวะผู้นำของอาสาสมัครอนุรักษ์สัตว์น้ำทำไว้ ตอนเรียนปริญญาโทที่มหาลัยเกษตร เราก็พบว่าความสำเร็จ ในภาวะผู้นำนี่สำคัญมาก ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ภาวะผู้นำเนี่ย ที่จะทำให้งานสำเร็จ นอกจาก ท่านอยู่ในชุมชนนั้นแล้วเนี่ย ระยะเวลาที่ท่านอยู่ ระยะเวลาด้วยนะครับ ความเป็นเครือญาติ การศึกษา แล้วก็อายุที่เป็นผู้นำกี่ปีกี่ปี อันนี้ก็มีผล แต่สิ่งยิ่งกว่านั้นก็คือผู้นำต้องเป็นผู้นำที่สัมพันธ์กันสองอย่างก็คือมุ่งทั้งงานและมุ่งคน มุ่งงานด้วยมุ่งคนด้วย มุ่งงานอย่างเดียวไม่มุ่งคนก็ไม่สำเร็จนะ มุ่งคนรื่นเริงอย่างเดียวไม่เอางานนี่ <laughs> ก็ไม่สำเร็จ ฉะนั้นยากมากที่จะ check and balance ที่ให้ทั้งงานและคนสำเร็จเพื่อให้การเกิดผลสำเร็จได้ ฉะนั้นกระบวนการมีส่วนร่วมของเขาบอกประเทศไทย พอยังไม่ค่อยถึงขั้น 3 ขั้น 1ร่วมคิดนี่คิด ร่วมทำนี่มีบ้าง ไม่มีบ้าง นะครับ <laughs> มีบ้างไม่มีบ้างมีน้อยบ้าง มีมากบ้างแต่กระโดดไปร่วมรับผลประโยชน์ก็มีอันนี้พูดกันตรงๆกระโดดเลยนะกระโดดจากร่วมทำไปรับผลประโยชน์ นะครับฉะนั้นก็หวังว่าโครงการของเราจากที่เราได้มา6รางวัลเนี่ยอันนี้สื่อได้ชัดเลยว่า เรามีการมีส่วนร่วมทั้ง 4-5 ระดับของเราเนี่ยอยู่ในระดับที่เดินไปในแนวโน้มที่สูงแต่ความสำเร็จไม่ได้เหมือนกันทุกธนาคารนะ มันอยู่ที่ปัจจัยหลายปัจจัยนะครับหลายปัจจัยแต่ส่วนใหญ่ของเรามาใน แนวนี้ อันที่3เราต้องการจะผลักดันให้มีการจดทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น เพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและ ภาครัฐสามารถสนับสนุนกลุ่มได้อย่างมีประสิทธิภาพ พูดคำนี้ท่านอาจจะ เข้าใจแล้วแต่บางท่านอาจจะองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นคืออะไรคืออย่างนี้ท่านพูดสั้นๆกฎหมายประมงมาตรา 25 เขียนไว้ว่าให้กรมประมง ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการจดทะเบียนองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นปัจจุบันก็จดไปได้ 3,000 กว่าองค์กรละ องค์กรประมงท้องถิ่นมี 5 ด้าน ด้านเพาะเลี้ยง ด้านจัดการทรัพยากรน้ำจืดชายฝั่งนอกด้านน้ำด้านแปรรูปแล้วแต่ของเราด้านไหนนะครับ ซึ่ง องค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นก็ไม่ได้ ยากอะไรเพียงแต่เรารวมกลุ่มกันที่มีวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นผมว่าส่วนใหญ่แหล่งน้ำในนี้คงจดแล้วแต่เรามีเป้าหมายจะผลักดันให้จดให้ทุกกลุ่มเพื่ออะไรครับเพื่อท่านเองเนี่ย จริงๆคณะกรรมการระดับจังหวัดเขามีคณะกรรมการประมงประจำจังหวัด ก็มาจากองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นไปเลือกกันมานะครับจังหวัดละ10 คนองค์กรที่จัดตั้งขึ้นแล้วเนี่ยท่านไปอยู่ระดับจังหวัดได้ทีนี้ภาครัฐปัจจุบันเวลาจะทำโครงการอะไรก็ตามเนี่ยเขามักจะให้กับองค์กรที่ขึ้นทะเบียนแล้วฉะนั้นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นที่เราจะผลักดันก็เพื่อให้ท่านได้ขึ้นทะเบียนให้เรียบร้อย ฉะนั้นโครงการไม่ว่าเงินอุดหนุนของรัฐหรือโครงการของกรมที่จะลงไปที่จุดนี้ผมเคยทำโครงการองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่น ตอนนั้นเกิดพายุปลาบึกที่จังหวัดสงขลานครศรีปัตตานีท่านเชื่อไหม ค่อยผมเขียนโครงการ3 ชั่วโมงเพื่อจะช่วยเหลือองค์กรชาวประมงชายฝั่ง เราขอได้ถึงองค์กรละ 1.5 ล้านบาทนะ เพราะเรามีองค์กรของเราอยู่แล้วไปถึงก็ดึงมามี102องค์กร3จังหวัดตอนนั้นเฉพาะชายฝั่งเขาก็บอกว่าจะช่วยอะไรเราก็ช่วยไป5 เรื่องช่วยเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือชาวประมง ช่วยเรื่องปัจจัยพื้นฐานโรงแปรรูปสัตว์น้ำมั่งโรงโน่นโรงนี้เครื่องมือประมงบ้างพันธุ์สัตว์น้ำที่ขาดแคลนบ้าง ช่วยได้แม้แต่พี่น้องหมู่บ้านมุสลิมตอนนั้นที่อยู่ อยู่บ้านตันยงเปาอำเภอหนองจิก เราบอกเราช่วยตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิต เขาก็เลยขอไอ้ที่ อาบน้ำศพของมุสลิมเขาเรียกเดี๋ยวผมจำไม่ได้ นะครับเพื่อ 70,000 บาท ฉะนั้นโครงการตอนนั้นเราเขียนให้ขนาดนั้นเลยนะเพราะเราถือว่าให้คุณภาพชีวิตพี่น้องชาวประมงที่อยู่ชายฝั่งได้รับประโยชน์ นะครับฉะนั้นเราก็เลยช่วยไปนอกนั้นเป็นสนามกีฬาของชุมชนประมงชายฝั่งอะไรเหล่านี้ครับเราทำได้หมดครับพูดเรื่องนี้ยาวก็อยากผลักดันองค์กร แหล่งน้ำของเรานะครับที่ยังไม่ได้จัดเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นท่านก็สามารถไปเพิ่มได้อันที่4เพื่อเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามาเป็นเจ้าของ ซึ่งแหล่งน้ำที่อยู่ในชุมชนของท่าน ประมงไม่ใช่เจ้าของนะครับกรมประมงไม่ใช่เจ้าของ ใครไม่ใช่เจ้าของแต่เป็นแหล่งน้ำสาธารณะฉะนั้นการเข้ามาบริหารที่ให้ชุมชนเข้ามาร่วมนะครับที่ผมบอกว่าเหนือกว่าประมงหมู่บ้านท่านได้มีส่วนเข้ามาเป็นหุ้นส่วน เพื่อระดมทุน เพื่อนำรายได้ไปต่อยอดให้เกิดรายได้ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ท่านจะ ได้ร่วมเข้ามาเรื่องที่5ที่อยากจะขับเคลื่อนก็คือ กำกับติดตามให้คณะกรรมการเนี่ย เคร่งครัดในการจัดสรรรายได้ตามกฎกติกาของชุมชนที่ตั้ง เช่นท่านคิดกติกาเอาไว้ยังไงแต่ละปีท่านก็ไปบริหารจัดการตามกติกาที่ท่าน ได้คิดไว้เพื่อที่จะผลักดันนะครับเรื่องที่6ก็คือ เรื่องกิจกรรมที่หลากหลายและดำเนินการอย่างต่อเนื่อง หลายแหล่งน้ำท่านทำกิจกรรมที่หลากหลายมาก นะครับไม่ใช่เฉพาะเอาปลาปล่อยไม่ใช่เฉพาะทำฟางข้าวไม่ใช่เฉพาะทำขนมชั้นทำแซนด์วิช เป็นอาหารต้นทานแต่ท่านบริหารเปิดจับขายตั๋วเอาเงินไปซื้อเสร็จมาอนุบาลลูกปลาตั้ง mobile hatchery เพาะฟักเสร็จมีบ่อย่อยๆเพื่อขายลูกและเอาเงินมาหมุนปลายปีเอาเงินมาปันผล แล้วก็ เปิดจับปลาอันนี้เหล่านี้ล้วนแต่เป็นวัฏจักรที่เห็น แล้วที่ท่านทำฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เองเราเมื่อได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้สัมมนากันแล้วท่านก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์และก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้ เรื่องที่7คือเจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปติดตามการดำเนินงานของชุมชนอย่างใกล้ชิดอันนี้ก็คือ เจ้าหน้าที่ของกรมประมงนะครับกับหน่วยที่เกี่ยวข้องต้องประสานงานกับคณะกรรมการนะครับเพื่อดำเนินการ อย่างต่อเนื่องในการเป็นพี่เลี้ยงนะครับที่จะแก้ปัญหาให้กับคณะกรรมการ เชื่อผมนะครับว่าทุกหน่วยงานราชการ จะเข้ามา ที่ท่านถ้าหน่วยงานเรารวมกลุ่มกันเข้มแข็ง ผมเคยมีเพื่อนรุ่นเดียวกันกับผมเนี่ย เป็นกรรมการเขาบอกว่าเสื้อซากวารีเขาตัวหนึ่ง ผมว่าทำไมไม่ปักเฉพาะประมงเขาบอกปักไม่ได้ไม่นั้นต้องปัก10ตัว ท่านเข้าใจเนาะหมายความว่าทุกหน่วยเลยจะวิ่งเข้ามาหาเขาฉะนั้นก็ใช้วิธีเสียบเอา แทนที่จะตัดเสื้อซากวารี10ตัว10กลมเข้ามาหาเขาเนี่ยเขาบอกเขาใส่ตัวเนี้ยตัวเดียวแต่เขามีป้ายกรมประมงกรมปศุสัตว์กรมวิชาการเกษตรหมอดินอสมเยอะเลยความหมายคือคนคนเดียวที่เป็นผู้นำถ้าเราเกิดการดำเนินการในการรวมกลุ่มที่เข้มแข็งหน่วยราชการทุกหน่วยเขาจะมาที่กลุ่มเรา ผมว่าหลายกลุ่มของกลุ่มเราที่เป็นแหล่งน้ำเนี่ยทุกอย่างก็เข้ามาไม่ว่าพัฒนาที่ดินก็อยากจะมาทำเรื่องดินพัฒนาชุมชนก็อยากจะมาทำเรื่องแปรรูปเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับโอท็อปเกี่ยวเรื่องอื่นที่เราทำแล้วส่งเสริมเกิดขึ้นได้ฉะนั้นในแหล่งน้ำแหล่งนี้นะครับที่เป็นแหล่งที่ท่านบริหารจัดการอยู่เนี่ยผมก็อยากเห็นในลักษณะนั้นนะครับ เรื่องที่8เรื่องการจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่ชุมชน อันนี้ก็กรมเรามีอุดหนุนตามเกณฑ์ที่มีอยู่แล้วแต่ถ้าท่านเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นที่จะเพิ่มขึ้นมาตามที่ผมแนะนำตามข้อ3เนี่ยต่อไปกรมประมงก็จะมีเงินอุดหนุนทุกปีนะปีหนึ่ง250 องค์กร แต่บางทีอาจจะเวียนหน่อยกว่าจะมาถึงกลุ่มเราอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ ครับเรื่องถัดไปเป็นการขับเคลื่อนในเรื่องสนับสนุนพัฒนาถ่ายทอดเทคโนโลยี เรื่องการเพาะพันธุ์ปลาโดยใช้ชุดการเพาะฟักปลาเคลื่อนที่ซึ่ง อันนี้ก็เป็นแบบ ง่ายๆนะครับที่เรามีชุดเพาะฟักอยู่ศูนย์สถานีของกรมประมงก็ทำอยู่แล้ว นะครับที่ ครั้งที่แล้วผมมาที่พะเยาที่ลงไปดูในพื้นที่น้องประมงอำเภอที่ลงไปส่งเสริมเขาก็ ทำอยู่ที่จุดนั้นอยู่ที่ลงไปดูครับอันนี้ก็จะมีประโยชน์ ครับเรื่องสุดท้ายก็คือเมื่อเราทำงานแล้วก็ควรจะมีข้อมูลเรื่องฐานข้อมูลต่างๆที่อยู่ในการจัดการก็อยากให้คณะกรรมการขับเคลื่อนของเรานะครับที่เป็นเจ้าหน้าที่ ลงไปอยู่ในพื้นที่ได้เก็บข้อมูลเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการจัดการครับภายใต้ การขับเคลื่อน ธนาคารสัตว์น้ำชุมชนสู่ความมั่นคงด้านอาหารและสร้างรายได้ ของชุมชนอย่างยั่งยืนผมในนามอธิบดีกรมประมงก็ขอเรียนท่านว่า ผมเอง นะครับ ผมเองให้คำยึดมั่นกับท่านว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีประโยชน์ เป็นโครงการที่เกิดประโยชน์กับแหล่งน้ำ เกิดประโยชน์กับชุมชนฐานรากและก็เกิดประโยชน์กับท่านจริงๆนอกจากทรัพยากรสัตว์น้ำผลผลิตการสร้างความรักความสามัคคีแล้ว แหล่งน้ำที่มีชีวิตในชุมชนของท่านจะได้ใช้ประโยชน์อย่าง อย่างเต็มที่ผมก็เลยอยากเห็นทั้งหลายเรื่องที่ผมได้คุยวันนี้นะครับอาจจะท่านในกลุ่มท่านไปขับเคลื่อนเจ้าหน้าที่ของผมร่วมขับเคลื่อนเพื่อให้โครงการธนาคารสัตว์น้ำชุมชนเพื่อความมั่นคงด้านอาหารสร้างรายได้ชุมชนนี้เกิดความยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมประมงที่ท่านให้เกียรติบรรยายพิเศษนะครับ เพื่อเป็นการขอบคุณขอเสียงปรบมือดัง